กับสวัสดีเพื่อนกันด้วยนะ อยู่กับเฮียหลอนะ อยู่กันกับค่าย G U G Bet ห้าห้า นะ แอดไลน์แอดไปกันได้ เดี๋ยวเฮียจะขึ้นเว็บไซต์ ไว้ให้นะ แอดไลน์แอดไปกันได้นะ ไลน์แอด G ทู G Bet ห้าห้าห้า นะจ๊ะ มา อยู่กับ Gold Panther ในวากันดานะ มาดูสัญลักษณ์กันหน่อย สัญลักษณ์ Y Scatter รายการจ่ายนะ เสือดำต้องไม่ตายฟรีจ่ายหนักสุดนะ แล้วก็ไล่ลงมา ตามสเต็ป หน้าตาการเล่น หก scatter เข้าร้อยหมุนโอเคเอาเลือกจัด โอเค เกมนี้มันจ่ายตามแถวนะ โอ้ยโทษครับ สามแถวขึ้นไปจ่ายนะ โอ้ อย่างนี้ดี อย่างนี้ดี มา ดูสิ จะแจ๋วสักแค่ไหน ไม่มีซื้อ future นะ หมุนแตกอย่างเดียว ไป ทุนเอามา สี่ร้อยกว่าบาท ลองดูครับ ไป อ่ะนะ bet เบาๆไปก่อนที่ สี่ บาทนะ ต่ำสุดของเกม Gold Panther มา โชว์เสียงมันหนึ่งที แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น วายมาแต่ตัวจ่ายมาไม่คิวมา แถมน้องหมามาหน่อย สัญลักษณ์สัตว์น่าจะสองแถวก็น่าจะจ่ายให้เราปะ สิบ สิบ ได้มาเกือบหกเท่า อืม เจ๋วอยู่นะ น่าจะไม่เกลือมากเกมนี้ ดูทรง เกมเกลือแม่งคือไม่จ่ายเลย อันนี้ถือว่า อู้ scatter ฮูก เอ้ย มาดิ อุ้ย คิดว่าเปิดเกมแล้วมาเลยอย่างนี้ก็แจ๋วดิ แต่มันไม่ใช่ คิว นะ ไหลไปก่อน ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไหลค้างซะด้วย มา เพิ่มเบ็ดไปหน่อย อืม เสือดำ อืม สองแถวใจให้เรานะ scatter อุ้ย เพิ่ม bet แล้วไหลเลยวะ มาก่อน เจ ได้เท่าไหร่ โอเค สองเท่านะ อู้ สวย อุ้ย สี่แถวว่ะ จ่ายหนักสุดด้วยว่ะ แม่เสือดำของพี่ อืมร้อยแปดสิบบาท สวยงาม สิบห้าเท่าปะ ประมาณนั้น สวยสวยสวย ขอขอ scatter หน่อย โอ้กำไรเรามาแล้วนะ กำไรเราลอยมาละ มาเล่นกำไรไปก่อน ลด bet ลงมาหน่อย เดี๋ยวอาจจะเพิ่ม อุ้ย ไม่มาตอนนี้ดิ bet กูน้อย อุ้ย แม่งมาแล้ว โอเค โอเค ได้อยู่มาแปดหมุน ตอนนี้เรากำไรลอยมานะ ไหนดูซิ แตกเยอะไหม ไปครับ เสือ สวยเสือห้าแถวว่ะ เชี่ย ดูดิคุณผู้ชมถ้า ผมเล่นสักสิบสองบาทอะ ที่ไม้แรกก็ได้เป็นร้อยเลยนะ แอบเสียดายแอบเสียดายแต่นี่ก็กำไรลอยมาแล้วนะ อ่ะแตกในไป โอเคว่าเอาไปไม้นี้ เนี่ยมึงเอามาให้ลุ้นอ่ะ อ่ะเราได้เจนะ ว้าว ว้าวติดติด ว้าวกันไป โอ้ ก็ มีกำไรอยู่ดีแล้วก็ bet เข้า free spin ง่ายด้วย เออ ใช้ได้ว่ะ เอส จี Gold Panther นะ นะ เราหมุนไปสักทีดิ ไหลไป วายมาสวยโอเคหมาป่าได้อยู่ สามเท่าเอง ให้เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ ฮูกไม่ได้ แต่ผมชอบเกมรายการจ่ายแบบนี้นะ จ่ายแบบแถวอะไม่ใช่แบบลายแบบเป็นเส้นยี่สิบ ยี่สิบรายการจ่ายยี่สิบห้ารายการจ่ายเงี้ยผมชอบแบบนี้มากกว่าโอเควายมาเสือดำเราสี่แถวนะ สวยยาวไปก่อน อืม สี่สิบหกบาท โอเคได้อยู่แจ๋วพอละเลิกกำไรเรามา หลักร้อยแล้วนะ อืมพอใจละเกมนี้ นะ ยังไงเฮียฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่องนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเดี๋ยวเฮียจะอัพคลิปลงทุกวันนะฝากไว้ด้วย ไลน์ แอด G ทู จี เบ็ท ห้าห้าห้า นะครับสวัสดีครับ